นี่ก็คือปานิปุรี มันมันพูดไม่ถูกอ่ะ อันนี้มินก็ไม่เคยกินเหมือนกัน อร่อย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 มาโอนมาเจ็ดพัน โอนมาเจ็ดพันสวัสดีจากอินเดียค่ะ วันนี้นะคะ มินจะพาแม่มาเที่ยวที่อินเดียค่ะทุกคน
พาหุรัด
ก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Little India ที่พาหุรัดมันก็คืออินเดียครึ่งนึงแหละ วันนี้บอกเลยว่าทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งช็อป เราจะต้องเปลี่ยนชุดก่อนพามาที่ศูนย์การค้าอินเดียเอ็มโพเรียม แล้ววันนี้มาไม่ต้องออกตังค์เลยสักบาทอันนี้คือคืนความสุขให้แม่ด้วยบัตรใบนี้ค่ะ TMB All Free เป็นบัตรเดบิตนะคะ ที่รูดได้ใช้ออนไลน์ได้ กดเงินก็ได้ ให้แม่โอนเงินเข้าก็ได้ ไปเร็วซื้อชุดก่อนเร็วเลือก มารู้สึกว่ามันน้อยไปไหม แถวนี้เป็นปัญจาบหมดเลยไหมคะ เป็นชาวซิกไหมแถวเนี้ย
ปัญจาบ ซิก
เพราะหนูอ่านมาว่าย่านเนี้ยก็จะเป็นเป็นแบบชาวซิกเป็นหลัก ก็จะมีวัดอยู่ข้างๆด้วยใช่ไหมคะสีลมก็จะเป็นแบบทมิฬนาดูมาจากอินเดียใต้
เป็นใช่ เป็นปัญจาบ
อุ้ยแม่ชุดนี้สวย
มีแคตตาล็อกนะคะ
โอ้ยนี่เบ้านี่เบ้านี่เบ้าอันนี้ไหม
เออนี่มันดูเรียบๆดู
อันนี้ของแม่ขออันนี้แล้วกันค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะต้องตัดให้อืม
อ๋อยังไม่ได้ตัดต้องตัด เอาอยากที่อยากได้ที่แบบใส่ได้วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยอะค่ะ
อันนี้ใส่ได้วันนี้เลย
อันนี้ อุ้ยสวย
อันนี้ก็ใส่ได้วันนี้เลยค่ะ
อันนี้กางเกงมันจะเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็ได้ค่ะ
หมุนหมุน นี่คือแม่จริงจังหนักกว่ามากเลยอะไหนตอนแรกบอกว่าจะให้เปลี่ยนช่องเปลี่ยนชุดไงคัดค้านตอนนี้คือเลือกจริงจังเลยนี่คือจริงจังขึ้นมาเลย ทุกคนคะผมยังรู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึง อันนี้อันนี้เบาไปป่ะ
สีน้ำเงิน
อาจจะต้องแบบประโคมเพิ่มด้วยแบบสร้อยเพชรเงินทองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหใหญ่จังอ่ะ
มันเบาไปไหมอ่ะ
ตรงนี้นะ
โอ้โห นี่ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
โอ้โหเพชรเยอะ
มันหนักไปป่ะ มามาว่าไงบ้างชุดนี้เบาไปไหม
เออ จะเดินไหวหรือเปล่า
อะไรผู้ใหญ่ทองอะมิ
คือตอนนี้ปวดตรงก้นกบนิดนึง
ฮะ
คือชีวิตตอนนี้นะคะ คือถ้าแก้ก็คือวันนี้ Little India ของมิ้นก็คือจะมีแค่มิ้นรอตั้งนั่งตัดชุดสองชั่วโมง มิ้นก็เลยเสียสละเพื่อทุกคนก็ด้วยการแบบลงมา soft หน่อย เป็นแบบนี้ ได้ชุดแล้ว
มามาโพสต์บ้างก็ได้นะ
หลายคนจะคิดว่าชุดนี้ราคาถูก แต่จริงๆแล้วมันไม่ถูก เพราะว่าช่วงนี้ส่งผ้าก็ยาก สองชุดนี้รวมกันเกือบห้าพันนะ แล้ววันนี้มาไม่ต้องออกตังค์เลยสักบาท เจ็บ คำถามคือมีตังค์ในนั้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตังค์ในบัตรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใส่พินใส่พิน
ขอทีครับ อ๋อ นึกว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ผ่าน
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย เราไปกินกันดีกว่า โอ้ยมาถึงร้านแรกตังลูกหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ก็พอออกจากห้างเอ็มโพเรียมอินเดียตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทาง ขวามือก็จะไปแบบเข้าสู่ย่านแบบ Indian street food ประมาณหนึ่ง ถึงเดินมาถึงซาโมซ่ามากินซาโมซ่ากันเร็วมาม่าเอาอะไรดี
อะไรอร่อยละ
อะไรอร่อยคะซาโมซ่าติ๊กกี้พาโกด้าอร่อยทุกอย่างค่ะ เอาอย่างละอันได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวชิมเลยมาม่า
จ่ายเงินยัง
ยังไม่จ่ายเงิน อันนี้มิ้นแอบไปกดเงินมาแล้ว นี่ค่ะ นี่คือพาโกด้า อันนี้มิ้นก็ไม่เคยกินเหมือนกันมาเป็นไงบ้าง มันคืออะไร ไม่รู้ มันคืออะไรอะคะพาโกด้า
เป็นใส่ผักบุ้งกะหล่ำปี
อืมอร่อย ข้างในมันจะนุ่มๆข้างนอกกรอบๆค่ะ นี่ก็คือซาโมซ่า
นี่เต็กเก้นี่เต็กเก้
ไม่ใช่ อร่อยมาก เต็กกี้เป็นไส้มันฝรั่งหนึ่งสองเฮ้บ
อืม
มินชอบกินติ๊กกี้มาก
อืม จะเผ็ดๆนะอร่อย
อืมเหรอ อืม โอ้ย อืมติ๊กกี้อร่อย
ไม่ต้องจิ้มเหรอ
ไปไปกันต่อ เหมือนจะไปเมื่อกี้แต่ไม่ไปเพราะว่าแม่บอกว่าขอกินก่อน ดูซาโมซ่าที่หมดไปสิคะ
อร่อย
อันนี้น่าจะเป็นร้านที่เป็น vegetarian ก็เลยเป็นไส้มันฝรั่ง ถ้าเป็นอาหารทางปัญจาบมาฟังก่อนสิมาไม่มีสาระ ถ้าอาหารทางตอนเหนือมันจะเป็นอาหารรสจัด เพราะเขามีเครื่องเทศเยอะ
อ่า
แต่นี้เขาก็จะมีการดัดแปลงให้เข้ากับแบบปากคนไทยประมาณนึง ก็คือแม่กินไม่พักเลยอ้ำเฮิบ อ่ะเหลือให้ลูกเท่านี้เองเหรอ
ก็ยังเหลือ เออเราเดินกันต่อข้างในดีกว่าไป
อันนี้คือที่แปะหน้าผากหรือเปล่าคะ แปะไหม
อืม
อันเท่าไหร่คะ นี่จ้า หนูไม่แน่ใจว่าต้องติดไหนติดให้แม่หนูหน่อย นี่ ติดให้หนูด้วยได้ไหมคะ
อื
อ๋อ
ม
อันนี้เขาเป็นสัญลักษณ์ของอะไรเหรอคะ
ไม่รู้
มิ้นจำได้เขาเหมือนติดไว้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า อ่ะ editor นะคะ ไปหาข้อมูล ขอบคุณนะคะ อู้เรามาถึงแล้วค่ะ
ปัญจาส
นี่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 
นมนมที่เห็นหนูเคยกินนมนม
โรสมาลัย อุ้ยน่ากิน หนูขอโรสมาลัยหนึ่งชิ้นค่ะ ที่นี่มีอะไรแนะนำคะเขาบอก
จะแนะนำให้ใส่ให้เลยว่าจะกิน
งั้นเดี๋ยวหนูไปนั่งรอที่โต๊ะเลยนะคะอ่ะไป
ครับเดี๋ยวตักให้เลยครับ
อันนี้มีขนมชื่ออะไรบ้าง
อันนี้รัสกุลล่าอันนี้ milk cake อันนี้บาร์ฟี่
จำได้เปล่า
บาร์ฟี่
เราไม่โฟกัสเลย
อันนี้บาร์ฟี่เอลมอนด์อันนี้พิสต้า
ทำไมอาหารขนมอินเดียถึงหวาน
ก็ขนมหวาน
ก็มีเหตุผล อ่ะ มามามาเดี๋ยวเราจะกินขอบคุณมากเลยค่ะ เราอะจำอะไรได้บ้างหรือเปล่าเมื่อกี้อะไร มินน่ะเป็นคนไม่ได้ชื่ออาหารเลยอะแล้วคนที่ไม่ได้มากกว่ามินคือใครรู้ไหม นี่ก็คือปานิปุรี ข้างในเป็น chickpea กับมันฝรั่งค่ะนี่ก็คือจริงๆที่กินก็จะจุ่มลงไปอย่างนี้เลยดูนะคะ
กินยังไง
อาบน้ำเนื้อ
จุกอ๋อเหรอ
อย่างนี้เลยหนึ่งสองครับ
อืม อืม
เหมือนกินนี่แหละ เสี่ยวหลงเปาอ่ะ
อืม มันแปลกๆอ่ะ
ครั้งแรกจะประมาณนี้ เดี๋ยวดูมิ้น
อืมอร่อยมันมัน มัน พูดไม่ถูกอ่ะ
อ่ะชิมชาก่อน อันนี้เป็นชาซึ่งมาน่าจะชอบเป็นชาแบบมาซาล่า
เออ
อร่อยจังเลยค่ะชามาซาล่าอร่อยจังเลยค่ะ
อืมอืม
มันคือชาไม่อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เออ
เขาขอเล่าประวัติก่อน นี่ก็คือชาที่ได้รับอิทธิพลมาจากอังกฤษแต่คนอินเดียเนี่ยเขาเป็นคนเลือกรับปรับใช้ โอเคเอาชามาได้ ใส่นมได้ ใส่มาซาล่าก็ได้ ก็ทำให้เป็นแบบ Indian style อ่ะชิม
ชาอร่อย
โรสมาลัยของเรา นี่
อืมก็หอมหอมหวานหวานมันก็ไม่หวานมากมันจะหอมหอม
โอ้ยอร่อย เนี่ยมันจะฟุบฟุบดูสิ
มันจะหอมหอมใช่มันเหมือนฟองน้ำอ่ะกินเข้าไปมันก็จะเป็นรสนม
ฟุบ ฟุบ จ้า
แต่นี่
ต่อมาอันนี้เรียกว่าอะไรหมื่น
พิซซ่า
พิสตาชิโอ
อ่ะก็ถูกครึ่งมา
มีหักให้ชิมนิดนึงก่อน พิสตาชิโอ พิสตาชิโอคือถั่วชนิดหนึ่ง คนอินเดียเขาชอบกินถั่วเยอะ เพราะว่าฟูได้ดี แล้วก็มันเป็นอาหารมังสวิรัติอ่ะ
ใช่ใช่คนอินเดียเขากินมังสวิรัติ
อันนี้ก็จะรสชาติแบบเป็นแห้งๆหน่อย
คล้ายๆขนมตุ๊บตับ
อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดของที่นี่เลยนะ
ใช่ใช่
ซึ่งก็คือถั่วชุบน้ำตาล มันจะชุ่มด้วยน้ำตาลเลย
อื
มันจะชุ่มอย่างนี้เลย
ม
เป็นไง
มันเหมือนนั่นเลยทองหยอด
อะไร
ชุ่มอ่ะ
อ๋อ
ชุ่มชุ่ม
คือทองหยิบทองหยอดมันจะเป็นไข่เนาะ
อ่า
แต่นี้มันมีความเป็นถั่วไง มันเลยคนละ texture
ใช่ใช่แต่มันมีความชุ่มคล้ายๆกัน
แต่ว่า ความชุ่มน้ำตาลนี่คือแบบ แต่มันอร่อยมากเลยนะคะทุกคน ร้านนี้ไม่รับบัตร ก็เลยเดี๋ยวโอน มีบัญชี all free แล้ว ตัวเลขในบัญชีน่ากลัวเหมือนกันนะ
นี่น่ากลัวนี่มาถึงแม่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ บาท เรียบร้อย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน มาถึงร้านอาหารกลางวันของเราแล้วค่ะ คือ Royal India ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Little India ที่อยู่ฝั่งนู้นนะ
อ่า อ่า
นี่ข้ามมาเลยเข้าไปข้างในกัน เอาชิคเก้นทิก้าค่ะ เอาเท่านี้ก่อนค่ะ มามาเคยกินอาหารอินเดียบ่อยไหมจริงๆ
ไม่บ่อยก็ว่าจะพาจะพาก็ไม่ได้ไป
ขอโทษ ขอโทษแล้วกัน เออ ร้านเนี้ย Royal India เป็นหนึ่งในร้านอินเดียที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะ แล้วก็พี่เจ้าของเนี่ยไปอ่านประวัติมาก็คือจริงๆแล้วเขามาอยู่เนี่ยสี่ generation แล้ว ก่อนหน้าที่จะเข้ามาไทยคืออยู่ตรงปากี แต่ว่าเหมือนตอนนั้นเขามีการเหมือนแบ่งแยกเขตแดนกันเนาะ คือจริงๆอินเดียเนี่ยเขาเข้ามาในไทยหลายระลอก แล้วก็จะอยู่ตามที่ต่างๆ แล้วก็หลายๆคนคิดว่าชาวอินเดียหรือชาวแขกเนี่ยมีศาสนาเดียว จริงๆไม่ใช่ ก็มีทั้งอิสลาม ฮินดู เนาะ แล้วก็ซิก แล้วก็อีกมากมายก่ายกองเลยที่เราเห็นที่อินเดียค่ะ เดี๋ยวเรารอกินข้าวนะ เราเพิ่งกินสาระก่อน อันนี้คือพี่เจ้าของร้านนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผม
เป็นอาหารแนวไหนคะ
เป็นอาหารทางตอนเหนือของอินเดีย
อืม แบบปัญจาบ
ใช่
เอกลักษณ์ของอาหารปัญจาบนี่คืออะไรคะ
คือหนึ่งเครื่องเทศค่อนข้างจะเข้มข้น
อือหือ
กว่าทางเสาในเรื่องของภูมิประเทศ
อือหือ
มีทางตอนเหนือเนี่ยค่อนข้างจะหนาว นะครับบางทีในชนิดเดียวกันอย่างยกตัวอย่างอย่างดาวเนี่ยครับ
อืม อือหือ
ถ้าไปทานในทางตอนใต้ก็จะเป็นลักษณะน้ำๆหน่อย
เออหนูเคยเห็นแบบใสๆใช่ไหมคะ
ใช่ นั่นแหละครับจะแตกต่างกันตรงนี้
อ๋ออย่างนี้จะเข้ม
ส่วนใหญ่ในบ้านเราจะเป็นปัญจาบซะส่วนใหญ่
อ๋อเหรอคะ
ครับผมเนื่องจากว่าคนอินเดียที่เข้ามาอยู่ในยุคต้นๆนะครับมาจากปัญจาบซะส่วนใหญ่
ทำไมอะคะ อื ทำไมก็ถึงเห็นแขกแบบขายโรตีขายถั่วอะไรอย่างเงี้ยคะอันนี้เกี่ยวด้วยไหม
ขายโรตีที่เห็นในบ้านเราอะนะครับไม่ใช่อินเดียเลย
กับ อ๋อเหรอคะ
เป็นพม่าบังคลา
ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวมันจะขอเดี๋ยวรีบชิมกลัวนานกลัวนานไม่ร้อน
ยินดีครับ ตามสบายครับ
กาลิกนาน อืมอร่อยจังเลย อืม
อืม
อืมดูสิคะ
อืมอร่อย
ดูสิคะ อืมมันนุ่มแบบเราทานในปากเลยมามาเข้าปากแต่รสเขาจะเข้มนิดนึงนะใช่ไหมมันแบบดูดิค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยงงอ่ะอืมมี butter chicken ค่ะ อืมมาก
นุ่มนุ่ม
อร่อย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  ให้มาชิมนี่ก่อนชิมดาว
อืม
เอานะ
อืม
อืมแกงถั่วอร่อยแกงถั่วอร่อย
อืมอืมอืม
ดูหันดูหน้าช่างภาพเลยค่ะช่างภาพทำไมหิวอ่ะ
หิว
อืม อร่อยมากเลย กลับมาที่ความว่างเปล่านะคะ ที่ที่ไม่ว่างเปล่าคือท้อง เดี๋ยวรอเช็คบิลอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท
อะไร
โอนตังให้เขาหน่อย ตังค์เขาหมดเนี่ย
อ่ะ ไหนว่าเลี้ยงฉันไง
ใช่ก็เลี้ยงแต่มันหมดวันนี้แล้วไง มาโอนมา เจ็ดพัน สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท โอนมา เจ็ดพัน
ทำไมต้องโอนเจ็ดพันด้วยล่ะ
เพราะว่าถ้ามีเงินในบัญชีเกิน ห้าพัน ก็จะได้ประกันอุบัติเหตุของ ที เอ็ม บี All Free อะมามา มานึกภาพ
อ๋อเหรอ
ถ้ามิ้นประสบอุบัติเหตุตกบันได มีดบาดได้ครั้งหนึ่งอะ สามพัน ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แล้วถ้ามิ้นบาดเจ็บ สิบสอง ครั้งต่อหนึ่งปี ได้ สามหมื่นหกพัน แล้วถ้าเกิดล่องเท่งไปเนี่ย เขาก็จะให้ ยี่สิบ เท่าของเงินในบัญชี ไม่เกิน สาม ล้านบาท รีบโอนมาเร็วๆ มิ้นจะได้ได้รับการปกป้องคุ้มครองจาก All Free บัญชีก็เปิดฟรีด้วย
โอนละ
อ่ะ จบง่ายๆ thank you นี่ค่ะ ดูได้เลยค่ะ นี่เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นไงที่ลูกพามา เลี้ยงมาโอนมา เจ็ดพัน
เลี้ยง
อ้าวก็เลี้ยงทั้งวันมาโอนมา เจ็ดพัน ทำไมอ่ะ ถ้าสมมติใครคิดถึงอินเดียก็ลองมาเดินแถวนี้ได้นะจะรู้สึกเหมือนอยู่อินเดียจริงๆสนุกมากเลย
เออมันอยู่อินเดียจริงๆโอ้โห
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ที เอ็ม บี All Free นะคะ ลาไปก่อน หนูขอหมากให้แม่หนูสักคำหนึ่ง
ได้
ม้าเคยกินไหม ไม่เคย อ่ะได้กินละอ่ะดู อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือสีเสียดจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นมะพร้าว จะเป็นเม็ดซอฟนะผงหอมของอินเดียค่ะ ลองชิมดู
เอามาดมดมหายใจคึบ
ต้องอมค่ะ
หอมหอมหอมมาก
อันนี้คือเม็ดลาจีค่ะ กินได้เลย
ฮึบเปิดใจหลับตาค่อยๆหายใจกลิ่นเข้าไปเป็นไงคะ
เคี้ยวไม่ได้เพราะมันใหญ่แล้วมันก็แข็งด้วย
ปากแดงมาปากแดงแล้ว
แดงแดง
เนาะ
โอ้มาเป็นคุณยายวรนาถฟันสิอ่ะเพื่อนสิมาเพื่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มา
เก่งนะเคี้ยวได้ขนาดนี้ค่ะ
อืมหืมเหมือนขัดฟันเลยนะ
อันเท่าไหร่คะ
อุ้ยแม่ สิบบาทค่ะ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันดีกว่า